สวัสดีครับมาพบกับ Seven Knights Kakkak นะครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดอัศวินนะครับด้วย 769 รูบี้นะครับ อยู่ในช่วงเวลา raid นะครับ raid นี้ก็มีลิโป้หงอคงและเอสนะครับ ก็คือ 3 ใน 4 จักรพรรดินะครับ ซึ่ง อยากจะอวดว่า ก็มีหมดแล้วนะครับ ลิโป้เอสนะครับ แล้วก็หงอคงนี้ได้มาแต่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เก็บเอาไว้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เราเปิดมาเราจะได้อะไรนะครับ 3ไม่ใช่ 3 สิ
Hello, welcome to my shop.
ก็คือช่วงเวลานี้นะครับของเรท ตอนนี้ก็ 19.12 นะครับ ช่วงเวลาเรทของเรา ก็คือ 19 ถึง 3 ทุ่มนะครับ ในการจับไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่ามาเปิดกันเลยละกัน ครั้งแรกนะครับ เราจะเปิดได้ 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะได้อะไรหรือเปล่า ฟืบ สีทอง 2 ใบ เอาใบบนก่อนนะครับ ฟึบ ได้อะไรเอ่ย ธาตุดิน กวนอูมาแน่เลยนะครับ ถ้ากวนอูตัวนี้เราจะมีกวนอู ครบ เลเวล 40 เลยนะครับ แต่ไม่มีธาตุมาปั้นแล้ว <laughs> แล้วใบกลางจะได้อะไร ธาตุไฟ ผมอย่างนี้มันต้องเป็น เซอินแน่เลยนะครับ อ้าวไม่ใช่ไว้ไปหลง เฮ้อ อ่ะ ได้ไปหลงก็ดีนะครับ ทยอยปั้นกันไปนะครับ ถ้าไม่ปั้นก็กินไปก่อนได้นะครับ แล้วตัวอื่นๆได้อะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรามาเปิดกันครั้งต่อไปครั้งที่ 2 นะครับ กับ 250 แม่เจ้าอัศวินเต็ม แย่แล้ว ทำไมไม่เคลียร์อัศวินก่อนล่ะจ๊ะ ขายทิ้ง ไม่ขายดีกว่านะครับ เงินเยอะนะครับ ก็จะเอามา ผสมพวกธาตุ3ดาวเล่นๆนะครับ ไม่เล่นหรอกผสมจริงนี่แหละ คือก็เงินยังเยอะอยู่นะครับ ก็ ผสม ก็ถือว่าดีกว่าขายทิ้งนะครับ เว้นไว้นิดนึงนะครับ เผื่อจะ critical นะครับ คลิไหมคลินะครับ ก็ เอาละ วิวัฒนาการเป็น 4 ดาวได้เลย ก็ ขอรบกวนเวลาในการมา ผสมอัศวินนะครับ เพราะว่า ยังไงแล้วก็ มันเต็มนะครับ พื้นที่อัศวินของเราเต็มนะครับ เราก็ต้องมาผสม เผื่อ critical อีกนะครับ ปิ้งไม่คลินะครับ ไม่คลิก็ใส่ไปอีกตัวหนึ่ง เกิน เก็บไว้เอา1ดาวมาใส่ดีกว่านะครับ แล้วก็มีตัว3ดาว ตัว3ดาวนี้ขอมาอัพตัวธาตุ4ดาวนะครับ ให้เป็น5ดาว เพราะว่า จะเอามาอัพซีกนะครับ เอาไว้ไปล่ามังกรนะครับ3ดาวเลเวล30 เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ฟาร์มรูบี้มาเปิดอัศวินให้เพื่อนๆดูนะครับ พื้นที่น่าจะพอแล้วนะครับ 75 กับ 22 โอเค พื้นที่เหลือๆนะครับ มารับ quest อีก รายวันได้อะไรเอ่ย <laughs> ตามคาดนะครับ ได้ตัวกากๆทั่วไป คราวนี้มาเปิดต่อนะครับ อีก 2 รอบ โอเคนะครับ ได้หลังทอง 2 ใบนะครับ เปิดจากใบโบนัสกันก่อนเลยแล้วกัน เอ้ย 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 แม่เจ้ามังกร ใบ ข้างนอกจะได้อะไรนะครับ หมิงหมิงเลยนะครับท่าทางแบบนี้หมิงหมิง5ดาวด้วยนะครับ แล้วใบล่างนี้จะได้อะไรนะครับ ธาตุดินนะครับ โอ้จินแน่นอนนะครับ อันอื่นก็อาหารอันโอชะนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ลิโป้นะครับที่อยากได้ แต่ในใจก็นึกไว้ว่า raid ไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะเปิดในช่วงเวลา raid เอาละธาตุดินมาอีกแล้วนะครับตัวอะไรเอ่ย นกฟีนิกซ์ งงมากนะครับฟีนิกซ์มันน่าจะเป็นธาตุไฟทำไมมันเป็นธาตุดินนะครับ เอามาดูใบโบนัสกันนะครับว่าเราจะได้อะไร อีหวานนะครับ อีวานอีวานไม่ใช่อีหวาน ปึ๊บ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  ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับรูบี้ของเราวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ กล่องปุกิก็หมดไปแล้วนะครับไม่ได้ซื้อนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะของสายฟรีอยู่นะครับ ก็ปึ๊บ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 อะไรดีไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Hello, welcome to my shop.
จากลากันด้วย การที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับจากเลดลิโป้หงอคงและเอสนะครับ ก็สวัสดีครับ